สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงมหาเศรษฐีผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นโทนี่สตาร์กในชีวิตจริงเลยก็ได้นะครับ ตัวของเขาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้เอาไว้มากมายนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะพามนุษย์เนี่ยไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารให้ได้ด้วย หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาคือใครนะครับ ตัวของเขาก็คืออีลอน มัสก์นั่นเองครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยกำลังเดือดกันอยู่ใน Twitter เลยนะครับผมตัวของเขาเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวว่าสงครามจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนศาลฎีกาสูงสุดบนโลกเลยนะตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีทัวร์มาลงมากมายนะครับมีทั้งคนสนับสนุนแล้วก็มีทั้งคนเนี่ยไม่สนับสนุนต่อต้านนะครับอีลอน มัสก์เองดูจากสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะครับผมตัวของเขาต้องการให้สงครามเนี่ยจบเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าสงครามเนี่ยนะครับผมมันทำให้การพัฒนาการเดินหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันถดถอยและการที่จะทำธุรกิจต่อๆไปเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยถูกไหมเฮ้ยจะทำทำไปเนี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งบึ้มขึ้นมาเนี่ยจบเลยถูกไหมเลยครับอีลอน มัสก์เองก็ระวังเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่กลัวสงครามโลกครั้งที่สามสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ล่อแหลมมากๆนะครับมันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมและถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเริ่มจนตอกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะปะทุกันไปถึงการใช้ขั้นนิวเคลียร์ได้เลยนะแล้วถ้าใช้นิวเคลียร์มาเนี่ยบอกกันเลยว่ายิงกันยับแน่นอนนะครับผมเศรษฐกิจพังพินาศราบปนาศูนย์แน่นอนนะเผลอๆจะมีคนตายเนี่ยมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยครับอีลอน มัสก์ก็เลยเสนอวิธีการที่ทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยจะเจอกับสันติภาพกันได้นะครับผมซึ่งวิธีนี้เองวันนี้แหละจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันแล้วตอนจบเนี่ยจะมาถามทุกคนว่าทุกคนเห็นด้วยไหมหรือทุกคนไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะคนเห็นด้วยก็ไม่ผิดคนไม่เห็นด้วยก็ไม่ผิดนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าหนทางในการที่จะนำไปสู่สันติของอีลอน มัสก์นั้นเขาคิดว่ายังไงกันบ้างครับอีลอน มัสก์ได้บอกว่าให้มีการทำประชามติใหม่ในเขตที่รัสเซียได้ยึดมาก็คือสี่เขตถูกไหมประกอบไปด้วยโดเนสลูฮันแล้วก็ทางฝั่งของซาโปริเซียแล้วก็ทางเคอร์ซันนะครับผมโดยการทำประชามติในครั้งนี้เนี่ยจะให้ ยู เอ็น เข้ามากำกับดูแลเพื่อทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันโปร่งใสนั่นเองนะครับผมแบบประชาชนเนี่ยจะได้ออกสิทธิ์ออกเสียงจริงๆว่าอ่ะถ้าอยากอยู่กับรัสเซียเนี่ยก็อยู่ไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่อยากอยู่กับรัสเซียเนี่ยก็ให้รัสเซียออกไปให้ทั่วโลกเป็นพยานนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถ้าเลือกกันออกมาจริงๆเนี่ยนะครับทางลูฮันกับโดเนสเนี่ยก็คงจะไปอยู่กับรัสเซียแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วนทางซาโปริเซียกับทางเคอร์ซันเนี่ยไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแง่สองง่ามไม่สามารถรู้ได้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าดูตาม map เลือกตั้งจริงๆแล้วทั้งสองพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่ pro รัสเซียนั่นเองแต่จากสงครามเนี่ยประชาชนอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นไปได้ก็ตรงนี้ให้เลือกกันแบบยุติธรรมไปเลยจะอยู่กับรัสเซียหรือจะอยู่กับยูเครนอันนี้คือเสนอแรกของอีลอน มัสก์นะจากนั้นนะครับผมข้อที่สองเนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าคืนไครเมียให้กับรัสเซียไปซะเพราะจริงๆแล้วไครเมียเนี่ยเป็นของรัสเซียมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้ว แต่ถือได้ว่ามันมีความผิดพลาดไงที่ทางโซเวียตเนี่ยโซเวียตรัสเซียได้มอบให้กับโซเวียตยูเครนเป็นของขวัญไปนะครับ ตรงนี้อีลอน มัสก์ก็เลยเสนอว่างั้นก็คืนให้กับทางรัสเซียไปจบๆนะครับผมแล้วก็ให้ยูเครนเองเนี่ยยืนยันว่าจะส่งน้ำให้กับทางไครเมียด้วย เพราะว่าทางยูเครนเนี่ยตัดน้ำออกจากไครเมียนะครับผมไครเมียขาดน้ำที่แบบว่าเป็นทรัพยากรสำคัญมากๆ ก็ทำให้ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเลย ถ้าจะจบเรื่องนี้บอกให้ยูเครนเนี่ยให้รับประกันด้วยว่าจะส่งน้ำมาให้ทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาไม่ได้ตัดน้ำจากทางไครเมียออกไป และอันสุดท้ายนะครับผมก็คือให้ยูเครนเนี่ยนะครับวางตัวเป็นกลางนะครับผมไม่เข้าร่วมนาโต้แล้วก็ไม่เอ็นเอียงไปทางฝั่งรัสเซียจนเกินไปเป็นเหมือนรัฐกันชนของทั้งนาโต้แล้วก็รัสเซียนะครับนี่คือสิ่งที่อีลอน มัสก์เสนอซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเสนอมาแบบนี้ใครเสียเปรียบนะครับยูเครนเสียเปรียบแน่นอนนะครับผมแต่ก็อาจจะทำให้โลกนี้สันติไปได้อีกยาวนะครับคือมันไม่สามารถหาทางที่ไม่มีใครแบบเสียได้ละตอนนี้ถูกไหมถ้าจะคืนหมดเนี่ยรัสเซียยับนะครับผมแต่ถ้าจะแบบเฮ้ย ให้รัสเซียหมดเลยยูเครนก็ยับเหมือนกันนะครับคือมันยับทั้งคู่อะตอนนี้อยู่ที่ว่าจะจบยังไงให้ใครยับยังไงมากกว่านะอันเนี้ยสำหรับผมเองนะครับผมผมเคยบอกไปแล้วว่าอยากให้มันจบเร็วที่สุดไม่อยากให้มันยืดเยื้อเพราะยิ่งยืดเยื้อนานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในยูเครนไงแต่คนทั้งโลกอ่ะมัน suffer ไปด้วยคนทั้งโลกมันแย่ไปด้วยนะครับก็เลยอยากจะให้ทุกอย่างมันจบโดยเร็วแน่นอนมันไม่มีทางเลือกได้หรอกให้ฝั่งไหนอ่ะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีคนยอมเสียกันบ้างนะครับแต่อันเนี้ยก็อยู่ที่ว่าใครจะยอมเสียนะครับผมหลายๆคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับถ้าใครอยากให้รัสเซียเนี่ยอุ้ยคืนให้หมดเลยรัสเซียแกเสียไปดิแกเป็นคนเริ่มบุกอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับรัสเซียเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยสงครามมันไม่ได้เพิ่งเริ่มนะมันเริ่มมาสามสิบปีแล้วตั้งแต่โซเวียตล่มสลายเลยอันนี้มุมมองแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปไงอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับจริงๆถ้าจะวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างชัดเจนเนี่ยผมแนะนำว่าลองมาดูประวัติศาสตร์การล่มสลายของโซเวียตหรือว่าความเป็นโซเวียตที่แบบมีมาก่อนหน้านี้ด้วยอาจจะเข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เป็นตัวอย่างการศึกษาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากหากท่านผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนเราขอเคารพความเห็นของทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าคุณจะเป็นฝั่งยูเครนหรือฝั่งรัสเซียเองก็ตามเราเข้าใจนะว่าแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันนะครับคนเรามันก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะแล้วแต่คนเลยนะครับผมแต่ก็อยากให้โลกเนี่ยพบเจอกับสันติได้เร็วที่สุดแล้วกันนี่คือสิ่งที่ผมสนับสนุนนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้กับการดูรายการ History World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ